สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ LINE เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะครับ วันนี้นะครับจะลองเล่น เซตที่เรียกว่า เซตโหดของสายล้มเลยนะครับ ก็คือ หมวก ออฟสร้างเมืองคูณนะครับ
Let's see who goes first. You're second.
อาจจะไปดูเซตเรากันก่อนนะครับ เจอเรวันทีนด้วยกันนะครับ นี่ครับ หมวกออฟสร้างเมืองคูณนะครับ ธงออกเกาะ
Double 10.
กล่องบินออฟเดินไกล2เท่านะครับ ต้นไม้โลกนะครับออฟขโมยมาเบิลนะครับ
You built a landmark. Double 12.
เขาคูณ4เขามีออฟนี่เหรอ เจอตัวมีโล่พอดีเลยครับ
7. My turn. Double 6. My turn. Double 12. Oh no! Acquired area. You built a landmark.
กล่องบินเราออกนะครับ
9.
ก็เขามีโล่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะดูดเขาไม่เข้านะครับ
Select target area. You built a landmark.
เนี่ยครับเจอโล่ดูดไม่เข้าครับแต่เดี๋ยวเรายืนดักแทนนะครับ ต้นไม้โล่ 69% นะครับเนี่ยครับ
11.
ไปไหนไปไหนมันนี่ โล่ก็ช่วยอะไรไม่ได้
Jackpot!
ก็ชนะไปครับ เซตนี้เรียกว่าเถื่อนของสายล้มมากเลยนะครับ
I'm
คือถ้าเจอโล่ดูดไม่เข้าเนี่ย ใช้ยืนดักเอาได้เลยครับ
Let's see who goes first.
เหตุผลที่ต้องเลือกมาเล่นด่านน้ำแข็งนะครับ
Yes, you go first. Throw the dice.
เพราะว่าเราจะต้องถอดจี้บางชิ้นออกไปนะครับ
My turn.
ถ้าจะเล่นเซตนี้นะครับ
Double 12.
เนี่ยครับ และด่านน้ำแข็งก็คือถ้าเราทอย12 ได้เนี่ย
Select special function. Select the area.
เราจะสามารถ
Freeze. My turn.
เลือก มีน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เลือกไปลงช่องบินได้ครับ
Double 12. Double 12.
Double. 4.
ตัวนี้เขาไม่มีโล่นะครับ
The power of crystal. Double. 12. My select target area. You build a landmark. Jackpot. Double. 2. Nice. My turn.
กล่องบินเขาออกนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราตามไปใหม่
Double. 12. You select target area.
ตอนนี้โอดินไปยืนบนนั้นนะครับ เขามีปืนฟองสบู่ด้วย เราจะวัดเดินผ่านเขาไหมครับ ถ้าไม่น่าวัดนะ งั้นเอาตรงนี้แล้วกัน
You build a landmark. Double. 4.
เขาทอยเบิ้ลนะครับ ทอยเบิ้ลก็ต้องลุ้นให้เขาทอยข้ามเราครับ
3.
โอ้โห กดเบาที่สุดเลยมั้งครับเนี่ย
My turn. Double. 12. My turn. Double. 10.
เต็มเต็มเลยครับ
Do you want to play a shield card? A shield card has been played.
โดนตัดด้วย
Oh, no! Double. 12. Oh, luck no! Not on your side.
กล่องบินเราไม่ออกอะ
Oh, almost had it. Hi! Let's see who goes first. You're second.
แก้มือตัวเดิมนะครับ ดีเลยครับ
Double. 10. Double. 2. Double. 8.
5. My turn. Double. 10. Do you want to play a shield card? Oh no!
ถอนหายใจทำไมไม่รู้นะครับ
Acquired area. You built a landmark. Jackpot! My turn. 10. Select special function area to freeze. Double. 2. Jackpot!
ก็แก้มือตัวเดิมได้นะครับ
I'm a master investment.
ถ้าเล่นกันอีกก็น่าจะเจอกันอีกครับ เรียกว่าวันนี้เจอกันทั้งวันแน่เลย ก็ถ้าเลือกเล่นด่านน้ำแข็งนะครับ เราจะสามารถ ทอย12แล้วไปยืนดัก ไปยืนตรง แท่นน้ำแข็งครับ เราสร้างน้ำแข็งเพื่อจะลงไป ช่องบินได้ง่ายกว่านะครับ ไม่อยากเจอไอโอดินตัวเดิม แล้วนะ
Let's see who goes first. Yes,
เรียกว่าเจอกัน ยับแล้วครับวันนี้
you go first. Throw the dice.
<laughs>
My turn. Double. 12. Select special function. The area to freeze. My turn. Double. 12.
เจอกันยับจริงๆครับตัวนี้โอดิน
Double. 12. Double. 2. Double. 2. My select target area. You built a landmark. Jackpot. 5. Yes. My turn. Double. 10.
อ้าวเขาพลาดมาแล้วนะครับ
You build a select target area.
เมื่อกี้ธงผมไม่ออกนะครับ โอ้โหแต่เขาก็ร้ายกาจนะครับไปยืนบนนั้น
Select special function. Select the area to freeze.
ไปสลายน้ำแข็งเราก่อนไป
9. My turn. Double. 12.
You built a landmark.
อันนี้เขาวัด skill เขานะครับ ว่าเขาจะยืนดักเราได้ไหม
Black hole created area.
ผมวัด skill ผมบ้างนะ
Do you want to play a shield card?
ติด
A shield card has been played. 5. My turn. 9. Oh no!
โอเคครับ กล่องบินทำงานครับ
Double 8. You built a landmark. Double 10. The power of crystal. 9. My turn. Select target area. Oh no!
กล่องบินทำงานอีกรอบนะครับ
4. My turn. Select target area. You built a landmark.
ไม่ดูดนะครับ 99% ไม่ออก ใช้วิธียืนดักแทนนะครับ
Double 6. Yes.
โอเคนะครับ ชนะไปนะครับ
Jackpot.
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> อ๋อ กล่องบินเขาออกครับ
4.
เล่นทั้งผมงงเลย
You built a landmark. Black hole created. 9. My turn. 7. Oh no! 8. My turn. Select target area.
เพราะเขายืนดักเราอยู่ครับ เราก็อย่าไปเสี่ยงเลยครับ
Jackpot. 5. Jackpot. 10. Fortune card.
เมื่อกี้เรา
Select special function.
ไอ้นี่มานะครับ
Select the area to freeze. 4.
โอเคครับ
My turn.
เขาเลือกที่จะขายเมืองครับเมื่อกี้
Double 12.
Double. 12.
เดี๋ยวเรามารีวิวจี้ต้นไม้โล่ครับ
9.
เดี๋ยวถ้าเกิดเรา
Select target area.
ดูดไม่เข้าเดี๋ยวเราใช้ดักเอาแล้วกันครับ
You build a landmark.
โอเคครับได้นะครับ
Yes.
กล่องบินในตัวนี้บินดีจริงๆ
Jackpot.
กล่องบินก็น่าจะออกไปหลายรอบแล้วนะฮะ
Double. 8. You built a landmark. Black hole created. Double. 12. 9. My turn. 9. Select special function. Select the area to freeze. My turn. The power of crystal. Double. 12. Select area to get my turn.
The power of crystal.
The power of crystal. 8.
ก็หวังว่ารอบนี้มันคงจะจบแล้วนะครับ เขาไม่น่าเหลือเมืองให้ขายแล้วนะ
9.
เขาวัด skill เขานะครับ
My turn. Select target area.
skill ไม่ออกก็ขอดักหน่อยนะ ไม่ต้องดักแล้วครับเพราะดูดเข้า จะบินอีกแล้วเหรอ
Jackpot.
จะบินอะไรขนาดนั้นลูก เขาบินหลายหนมากเลยนะครับ
I'm a master
ก็ตัว รีวิวจี้ต้นไม้ก็ทำให้ดูแบบยาวๆแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนบอกว่า
Hi.
ยังไม่ทันเห็น skill เท่าไหร่ เนี่ยครับเซตนี้โหดมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ธงต้นไม้ หมวกนะครับ ก็ต้นไม้นี่ได้มา ยังไม่รี option นะครับ แต่ว่า option มันสวยอยู่แล้วแหละขโมยเงินนะครับ มีแสงอยู่2ลูกนะครับ แสง advance เดี๋ยวรีให้ดูนะครับ ก็สิ่งที่ผมอยากจะรี นั่นก็คือตัว นี้ครับ ตัวหลุมดำครับ ผิด มีหลุมดำอีกอันหนึ่งนะ เนี่ยครับ ยังไม่ได้รีเลย เดี๋ยวลองเอา advance รีดูกันครับ เน่าเหรอครับ advance รอบนี้ไม่มีดีนะครับ มันไม่ดีเลยครับ อันเดิมนะครับ ก็จบไปนะครับ ก็เซตโหดนี้ใครมีก็ลองใช้ดูได้นะครับ ต้นไม้โลกเนี่ยครับ เอาไว้ยืนดักเลยครับ อย่างเจอตัวที่เขาพกโล่เนี่ย เราก็สามารถจะเล่นงานเขาได้นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ด่านน้ำนะครับ สวัสดีครับ